ครับผม วัดใหญ่ วานันดัง Perfect. โอ้ วาดยาจ้า รู้สึก
ช้างใหม่ อ้อย
ถ่ายคลิป
เอาความนั้นไปอมเม็ด
เออ แม่ยิ้มหน่อย ยิ้ม <laughs> ถ่ายคลิป ลงยูทูบ ซื้อหวย
แม่ตั้งครับ
มาเหอะ
ข้างล่างเยอะแยะเลย ข้างล่างเยอะแยะเลย ก็คือ
ไม่มีเงินนะ
ข้างล่างเยอะแยะ
โอ้
เดี๋ยวรอก่อน เอ๊ะลงไปก่อนก็ได้ ตามลงไป
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ
นี่ไงรอก่อนต้อง รอก่อน
บุ ถ่ายคลิป
ลองดูค่ะ
มี
พี่ย้อนกลับมา จะเอาห้าใบให้มา
พี่เสื้อดำ
พี่เสื้อดำนะ
จะรอให้โชคเด้อ
เสียว
ระวังตกนะ
โอ้โห สวยจัง แจ๊ะ ถ่ายรูป
หัวหกมึง ยิ้ม
ไม่มี500เก็บไว้ใช้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อให้ทุกคน
ทางบอล ตัวเนี่ยเป๊ะเป๊ะปุ๊บเป๊ะ
แม่เยอะแยะไปหมดลอตเตอรี่ พ่อเลยรีบ พ่อบอกว่า แม่จะถ่ายไหมอ้น อ้นอ้นไปยืนอ้นเอาไปยืนกับแม่เร็วเร็วเร็ว
ผมขอเลยอ่ะ
เวสสุวรรณ
ขอถูกหวยเลยอ่ะ
แม่ ลมตีนะ
โอ้ บูบู
หรือจะซื้อหรือจะบูชาก็ได้เนี่ยบูชาชุดเนี้ย50 บาท เขาจะมีไหว้ปู่กับไหว้กันใช่ไหมครับพี่มีไหว้ตรงไหนบ้างครับ
อันนี้จะไปไหว้ปู่เวสสุวรรณครับ แต่ด้านนี้จะเป็นปู่ย่า
มาโซมิล่า เพื่อโอนด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาดูก่อน เออมา
นี่จะหน้านิกเกอร์
วางวาง
ไม่จะเอาชุดนึงค่ะ
ไม่มีพวงครับ
โอนได้ไหม
สแกนได้ครับ
อ๋อสแกนได้
หน้านิกเกอร์
กูแล้วก็มาเจอ เท่าไหร่
เวสสุวรรณ ขอพรท่าน เวสสุวรรณดังๆจะ นะผู้นมา น้ำแดงดอกไม้ธูปเทียน โอ้โห หน้าสวยจัง ทุแม่ เรา ทูเวสสุวรรณ รา ก็โทรมา ด้วยครับ เนี่ยเฮ็ดส่วนนู่น
เขียนที่ชอบเขียนที่ชอบตรงนั้นก็พอแม่เอาปากกาไม่ต้องเขียน ตอนนั้นยังไม่เขียน ได้เขียนไปแล้วก็
ไม่ออก <laughs> วน วิส โอ้โห ดวงไม่รับเธอเราโทรมาดังๆ วิส เขาโทรมา รับผิดนะครับ พ่อจุดเลย จุดเลย ผ้าผูกนุ่น นู่น
ถูกแล้ว
ทำไมวางนู่น พ่อตามเลย ติดต่อไหม เนี่ยดูด จบละ ขัดโตะ พ่อผูกเลย ผูกนู่นเลย อ้าว อ้าว มาสละออกสิ
รู้แล้ว
คือสมบัติ ยอดรัตมา สาธุสาธุ นานๆ
วัดรับทุกกำไว้ เดี๋ยวเราจะไปกำมาแน่นๆนะ
ฟังนะ
ปิดปะ ไปตรงกลาง
เฮ็ด ต่อ น้ำฟังเอ้ยไม่ใช่ต่อน้ำฟังนู่น ฟังนู่นไม่ใช่ ฟังฐาน โอ้ย
อ้วนไม่อ้วนไปกับพี่เอสไป
นับผู้
อ้นถ่ายรูป
สต็อป วานะ อืม
เราไม่เคยไป เราไม่เคยไป
อู้ ชอบสีฟ้า อู้ กดไลค์หน่อย <laughs> เนี่ยบู ทาวัด อุ้ย
เดี๋ยวไปเลื่อนรถลงมา
เลื่อนรถมาเดี๋ยวจะพาไปเอา
<laughs> ถ่ายคลิป
พาแม่ไป แม่ไหว้ท้าวเวสไป นี่ไง
ผมไม่เคยมา
50แล้วออก
พญานาคตัวใหญ่กำลังทำหนึ่งอะไรกำลังสร้าง
ศาลนาคิน
เบามากเนาะ
จบจาก